ลังจะเป็น rerun นะครับเมื่อไลฟ์เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมไลฟ์ในแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ ใช้หัวข้อว่า เลือกอะไรดีครับ topic วันนี้ ประเด็นที่จะพูดคุยก็คือที่ดิน นะครับ ไม่มีหลักฐานแต่ครอบครองมานานนะครับ กับที่ดินสค1ทับ ที่ดินของรัฐ ถ้าจะเลือกซื้อเนี่ยนะฮะจะเลือกซื้อ 2แปลงนี้ถ้าเลือกได้เนี่ยเลือกแบบไหนดีนะครับโอ้เรียกว่าให้ ถ้าเป็น2ที่ให้เลือกเนี่ย จะเลือกแบบไหนดีนะครับ ว่าโดยการเลือกซื้อที่ดินเอาเราไปดูตัวตนก่อนสค1สค1คือหนังสือหลักฐานการแจ้งการครอบครองที่ออกตามประมวลกฎหมายที่ดิน นะครับเป็นที่ดินมือเปล่าที่มีเพียงสิทธิการครอบครองนะครับแต่ทางการยังไม่รับรองว่าได้ทำประโยชน์แล้วจึงโอนให้แก่กันไม่ได้ครับ คำว่าโอนให้แก่กันไม่ได้หมายถึงโอนทางทะเบียนครับซึ่งเราจะเห็นว่ามันเป็นชื่อ คนที่แจ้งออกสคนะไม่ว่าจะเปลี่ยนมือหรือส่งมอบการครอบครองมรดกตกทอดมา กี่มือกี่มือก็ สุดแล้วแต่เนี่ยมันยังเป็นชื่อคนเดิมไม่ต้องตกใจไปนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกพิสดารแต่อย่างใดนะครับ นี่คือตัวตนของสค1ส่วนที่ดินที่ ครอบครองมานานแต่ไม่มีหลักฐานนะครับ เขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกถ้าภาษาทางการหน่อยเขาเรียกว่าตามประมวลกฎหมายที่ดินเขาเรียกว่าการครอบครองที่ดินโดยพลการครับหลังวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับนะครับ พูดภาษาบ้านครับพวกนี้ ที่ดินที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะ <laughs> ที่ดินที่ไม่มีหลักฐานถ้าภาษาสุภาพเขาเรียกว่าที่ดินที่ไม่มีหลักฐาน หรือทคครับก็คือที่มีการครอบครองแต่ไม่มีหลักฐาน สำหรับที่ดิน ประมาณนั้น นะครับถ้าต้องเลือกซื้อ ประเภทที่ดินเป็นประเภทที่ดินมือเปล่าที่มีเพียงสิทธิการครอบครองเหมือนกัน นะครับ แต่สคเนี่ยออกตามประมวลกฎหมายที่ดินพูดง่ายๆมันจะพูด ถ้าเปรียบเทียบเหมือนมันจะมี อะไรภาษี <laughs> ดีกว่าความน่าเชื่อถืออะไรดีกว่า แต้มต่อใช้คำนี้ คิดไม่ออกว่าจะใช้คำว่าอะไรดี มันมีศักดิ์และสิทธิ์ดีกว่า ที่ดินทคหรือที่ดินที่ไม่มีหลักฐานแต่ครอบครองมานานตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ปู่ย่าตายายส่งมอบรุ่นสู่รุ่นมาเนี่ยมันจะมีภาษีดีกว่า ที่ดินทคที่ดินไม่มีหลักฐานแต่ครอบครองมานานมันประมาณว่าที่ดินมีเพียงสิทธิการครอบครองเหมือนกันแต่นะครับ ศักดิ์ศรี ต้อยต่ำจำดินครับเพิ่นตัดสินว่าไม่มีค่าพอครับมันต่ำเตี้ยเรี่ยดิน ประมาณอารมณ์ประมาณนั้นผมจะสื่อ นึกคำนี้ได้นึกคำอื่นไม่ทันนะพยายามที่พูดเนี่ยพยายามจะให้เห็นภาพคมชัดมากยิ่งขึ้นเข้าใจสิ่งที่ผมจะสื่อสารมากยิ่งขึ้น แล้วซื้ออะไรดีหนึ่งรู้ตัวตนไปแล้วนะแล้วซื้ออะไรดี <laughs> สองประเภทนี้ ที่ดินไม่มีหลักฐานแต่ครอบครองมานานตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายรุ่นพ่อรุ่นแม่ ซื้อได้ไหม อยู่ที่จุดประสงค์ของการซื้อครับ นะครับ ซื้อไปทำอะไรครับถ้าไม่ได้คิดอะไรมากแต่เท่า ที่ความรู้สึกของคนซื้อซื้อไปมันต้องเอาไปทำอะไรได้ต่อไปในอนาคตและต้องไปส่วนใหญ่ก็อยากได้ นำไปออกเอกสารสิทธิ์ได้ในอนาคตนะครับส่วนใหญ่ผมจะตอบมุมนี้มุมคนส่วนใหญ่ละกันนะถ้าไม่ได้คิดอะไรมากแค่ครอบครองทำประโยชน์ได้ทั้งสองแบบ นะฮะ แต่ถ้าอยากได้เอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินในวันข้างหน้าเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นที่ดินที่ไม่มีหลักฐานแต่ครอบครองมานานตั้งแต่สมัย รุ่นพ่อรุ่นแม่ปู่ย่าตายาย ถามว่า มันจะออกโฉนดได้ไหม ออกโฉนดได้ไม่ได้ต้องดูกฎหมายและระเบียบวันที่ยื่นคำขอครับคำร้องคำขอออกโฉนด ซึ่งในห้วงเวลานี้ครับการจะออกโฉนดได้มันต้องเป็นที่ดินที่เป็นไปตามกฎกระทรวงฉบับที่ 43 ครับซึ่งใช้ตั้งแต่ 1 เมษายน 37 ครับ นะต้องดูว่าที่ตรงนั้นมัน สงวนหวงห้ามหรือไม่นะที่เกาะที่ภูที่เขา ที่ทำเลเลี้ยงสัตว์ที่สาธารณะที่ชาวบ้านชาวช่องเราใช้ประโยชน์ร่วมกันหรือเปล่านะครับ ที่ป่าไม้ที่สปก.ที่เขตป่าไม้ถาวรอะไรพวกนี้หรือเปล่าพูดง่ายเป็นที่ทางการเขาสงวนห้ามหรือเปล่า ถ้าใช่ซื้อไปแล้ว ยึดถือครอบครองเข้าทำประโยชน์ทำกินได้นะแต่นำไปออกเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินไม่ได้เพราะถือพวกนี้ถือว่าเป็นที่ต้องห้ามออกโฉนด แต่ถ้าที่ดินไม่มีหลักฐานที่เราครอบครองที่หรือที่เราจะซื้อที่ถามมาเนี่ย มันเป็นที่ดินที่อยู่ในเขตโฉนด อยู่ในเขตโฉนดนะก็คือที่ดินที่ไม่ต้องห้ามตามกฎกระทรวงฉบับที่ 43 ที่ไม่ใช่ที่ที่ผมพูดมาตามกฎกระทรวงที่ว่าเมื่อกี้ ก็ออกโฉนดได้ครับถ้าอยู่ในเขตโฉนดเขตดำเนินการของกรมที่ดินออกโฉนดได้แต่วิธีการออกสำหรับ คนที่ครอบครองที่ดินโดยพลการหลังวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับมีทางเดียวครับไม่มีทางอื่นครับ แม้จะหล่อแต่เลือกไม่ได้ครับ <laughs> แม้จะสวยแต่เลือกไม่ได้ครับบังคับเลือกจำเป็นต้องเลือกทางนี้ครับเพราะกฎหมายระเบียบณปัจจุบันเนี่ย เขียนไว้กำหนดไว้อย่างนี้เว้นแต่ต่อไปจะมีการปรับแก้ไขกฎหมายแล้วกันนะครับ นะครับ ก็คือออกโดยการเดินสำรวจนะ การเดินสำรวจก็ มันต้องมีประกาศนะกระทรวงมหาดไทยกำหนดจังหวัดมีประกาศผู้ว่ากำหนดท้องที่และวันเริ่มต้นเดินสำรวจโน่นนี่นั่นมีผ่านกระบวนการโดยใช้งบประมาณจากส่วนราชการเป็นหลักแต่เจ้าของที่ดินเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่มาแจ้งหรือมานำมาไม่ได้ก็มอบอำนาจให้คนมาแจ้งมานำไม่มาแจ้งหรือมานำก็ตกสำรวจ ตกหล่นเป็นที่ดินตกหล่น ประมาณนั้นหลายคนอีกประเด็นหนึ่งการเดินสำรวจใช้งบประมาณ ราชการเป็นหลัก มีค่าธรรมเนียมไหมก็จะมีค่าคำร้องคำขออยู่บ้างนะครับ ตามระเบียบของทางราชการมีอยู่บ้างครับ ที่เป็นแบบถูกกฎหมายนะครับต้องย้ำครับที่ ถูกต้องตามระเบียบของราชการ น่าจะเป็นช้อยไปพินิจพิเคราะห์ดูว่าช้อยของความต้องการที่จะซื้อเนี่ยมัน ต่อไปเนี่ยมุ่งหมายซื้อไปทำอะไรนะครับ ต่อมานะครับสค สคเนี่ยหลายคนบอกว่าเห็นสคก็ เชื่อมีความเชื่อใจสนิทชิดเชื้อแต่ ต้องสคก็จริงครับแต่ต้องตรวจสอบให้ดีด้วยนะครับ อย่างกรณีนี้สคตรวจสอบมาแล้วจะซื้อ <laughs> แต่มารู้ ได้ข้อมูลว่ามันทับ ที่หลวงทับที่รัฐ คำว่าทับก็คือมันมาหลังครับสคมาหลังเมื่อสคมาหลังถามว่าทำกินได้ครับเจตนาแค่ทำกินยึดถือครอบครองได้แต่ถ้าอยากได้โฉนด ถ้าอยากได้โฉนดเนี่ย ปิดประตูครับถ้าไม่มีการปรับแก้กฎหมาย เพราะอะไรครับ เพราะการแจ้งสค1ไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ขึ้นใหม่อยู่แล้วครับเมื่อมาทับเมื่อมาหลังเขาแล้วมาทับเขาเนี่ย คุณไปแจ้งสค1คุณก็ไม่ได้สิทธิ์ที่จะไปออกโฉนดได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจตนาจะออกโฉนดไม่น่าซื้อ เพราะมันมาทีหลังมันมาทับเขา ซื้อไปแล้วก็ไปออกโฉนดไม่ได้นะครับแม้มันเป็นการได้มาตามประมวลกฎหมายที่ดินก็ตามครับตามมาตรา 5 พรบให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดินครับสำหรับสค1แต่ถ้าสิทธิ์เป็นรองมาหลังเขาก็อย่างที่ผมบอกครับฟังคำนี้ชัดๆครับ การแจ้งสค1ไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ขึ้นใหม่ครับจำให้ขึ้นใจครับก่อนตัดสินใจซื้อสวัสดีครับ